สวัสดีครับ มื้อนี้ มีโอกาสนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งต้นไม้อยู่ป่าเนาะครับอยู่สวน ครับต้นไม้ที่เพาะชำไว้ครับนะ ก็เตรียมอุปกรณ์มานะครับ มาเป็นการช่วยเหลือต้นไม้เนาะ นะครับมีแป้งมีแผ่นปะนะสังกะสีนะครับแล้วก็มี ปูนแดงนะครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งต้นไม้ที่เราสิมาเบิ่งกันมื้อนี้เนาะ กับน่าสงสารครับต้นไม้นะครับบรรยากาศหนาแล้งนะครับ อากาศ ร้อนนะครับ แดดจัดร้อนจ้า <laughs> นะครับต้องมาเบิ่งต้นไม้นะครับมาซอยเหลือต้นไม้ที่เขาทำไว้นะครับ เขาที่ทิมขว้างๆบ่ได้เนาะนี่ครับนี่ นะครับอู้แดดจ้านะครับเดี๋ยวเห็นต้นไม้เลย นะครับหน้ากล้องน่าจะเห็นนะชัดเจนนะครับ ครับ โอเค นะฮะในจังหวะนี้เนาะนะครับไม้ต้นนี้เป็นต้นโพนะครับเคยเห็นคลิป สั่นให้พี่น้องเบิ่งแล้วนะครับนะ ตอนนี้นะครับผมช่ำไว้กับประมาณ 7-8 เดือนนะครับนะ สิ่งที่เราเห็นก็คือเพิ่นออกรากเพิ่มนะครับ นี่มีรากอากาศมีอะไรนะครับก็จะกลายหุ้มเป็นโคนในอนาคตนะครับเป็นโคนใหญ่ๆนะครับ แต่ว่าที่เขาเคียงไว้เนี่ยครับผมนี่นะ มันถึกแดดใหม่นะครับมันก็หุ่มมาแค่ 10% นะครับจาก 100% นะครับ ผมให้คะแนนแค่ 10% นะครับเพิ่นหุ่ม คือหุ่มซ่าเนาะครับบอกง่ายๆเนาะมันร้อนนะครับมันแดดจัดมันร้อนจัด นะครับเพิ่นหุ่มได้แค่ 10% นะครับส่วนฝั่งทางนี้ขึ้นนิดเดียวนะครับ 2-3% เนาะ นะครับผมก็ได้โยงไว้นะครับโยงระดับไว้นะครับตัวนี้เป็นกิ่งที่1ตัวนี้ให้เป็นลำต้นนะครับนะแล้วมันจะมาเขียงประมาณนี้นะครับ สร้างกิ่งที่2อยู่ตรงนี้นะครับเนาะ แต่ว่ามือนี้นะครับผมมองเห็นแล้วนะครับเพิ่นถูกแดดเผาใหม่นะหนาเขียงนะครับ เราก็ต้อง ใส่วิธีการ <coughs> ใส่เทคนิคนะครับ เป็นการซอยเหลือต้นไม้นะครับบ่ให้ ทรมานกับการถูกแดดหนาแรงนะครับ นี่ใส่ปูนแดงนะครับ ป้องกันเชื้อโรคไว้ก่อนนะครับพวกราดำนะ ไม้พวกนี้เป็นไม้ทนนะครับนะแต่ว่า ถ้าเฮาบ่ทำความสะอาด นะครับปล่อยเพิ่นตากแดดจังซี่นะครับเพิ่นสิ เยื่อจะเลื่อนได้ว่าเปลือกมันจะหุ้มซ่านะครับแล้วก็จะเกิดเชื้อโรค นะครับก็เลยต้อง มีการปิดแสงแดดนะครับโดยการใช้ แผ่นปาดสังกะสีนะครับนี่ นะครับแผ่นบักใหญ่นะครับ ปิดไว้ในลักษณะนี้นะครับ นะเพื่อบ่ให้ถือแสงหลายเกินไปเนาะ ติดไว้แค่2แผ่นนะครับ เทคนิคเนี่ยก็ใส่กันอยู่ทั่วไปนะครับ นะบ่ว่าในประเทศเฮาหรือว่าต่างประเทศนะครับ ก็ใส่เทคนิคเดียวกันนะครับ อยู่หรือบ่อยู่บ่อยู่ก็ติดเพิ่มอีก ครับผมนะเป็นการช่วยเหลือต้นไม้นะครับ ให้เพิ่น เจริญเติบโตได้ดีขึ้นกว่าเก่านะครับ ยังจะโบแหนนอยู่นะครับโบแหนนก็ติดเข้าไปอีก นะครับผมเพิ่ง ใส่น้ำนะครับครับขัดทำความสะอาดเนาะ โอเคครับมา นี่ครับ เดี๋ยวมือรุ่นนะครับ หรือว่า ผ่านไปอีกจัก 2-3 เดือนนะครับ ก็จะเข้าหน้าฝนพอดีเดี๋ยวผมจะมาเปิดให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ผมเฮ็ดไว้อยู่2ต้นนะครับต้นหนึ่งเป็นต้นไกลนะครับเป็นขุนไกรยอดแดงนะครับ อันนี้เป็นโพนะครับเป็นมหาโพธิ์นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งอีกต้นหนึ่งครับ บับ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  นะครับตัวนี้ก็จะทำการเดียวกันนะครับนะจะเฮ็ดลักษณะเดียวกันนะครับ นะต้นนี้เป็นต้นไกลนะครับต้นไกลนะครับต้นแดดนะครับ ใบจะบ่ค่อยสดปานใดนะครับเพราะว่าอากาศช่วงนี้ มันบ่คือหน้าฝนนะครับช่วงที่เฮาเฮ็ดกันนะคือหน้าฝนนะครับแต่ว่าช่วงนี้เป็น อากาศร้อนสุดนะครับเป็นหน้าร้อนนะครับผม และตัวนี้ก็จะใช้วิธีการเดียวกันนะครับเพื่อนๆคงจะบ่ต้องเบิ่งซ้ำนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ